มันจะแลกทำไมเนี่ย แลกตุ่นเนี่ยนะ ตัวนี้เล็กกว่าอีก จะแลกอะไรเนี่ย ไม่อะ เฮ้ย อันนี้ดีชัวร์ เฮ้ย ถ้ามีหิมะก็พอแล้ว มา คราวนี้เราจะเก็บ เก็บยังไงวะ อะไรวะเนี่ย อันนี้สินะ นั่นไง เออ ถ้าเอ็งอยากได้ขนาดนั้น เอ็งเอานี้เลยไป เออ อันนี้ก็ได้วะ ว่า เอาไป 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 เฮ้อ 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 ราคาดิ ราคาเท่าไหร่ 29 ล้าน วู้ 29 ล้าน วู้ วู้ หู โคตรแพง 29 ล้าน เขียนให้เลย 29 ล้าน 29 ล้าน ร้อย พัน หมื่น แสน 29 ล้าน 29 ล้าน โอ้ย ทำไมเขียนไม่ได้วะ เขียนมา 3,000 แล้วทำไมเขียนไม่ได้ โอ้โห อะไร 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 ขอบคุณมาก เออ ไม่เป็นไร อี ไม่มีของดีเลยอะ เล่นแมปอื่นดีกว่า รู้แล้ว แมปนี้เล่นยังไง เห็นพี่แตงบอกมา เป็นแมปที่วิ่งหนีไอตัวอะไรนะ จำไม่ได้ ดู ตอนกดคำว่าข้ามดู มันบั๊ก เออ ต้องเข้าใหม่ ออกใหม่ เข้าใหม่ เร็ว เร็ว เออ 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 เร็ว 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 เอา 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 FC เข้ามาอีกแล้ว เข้ามาทำไม 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 9 เร็ว โอ้ย 100 เย้ เข้าได้ละ รู้แหละเล่นยังไง เฮ้อ รู้แหละแบบนี้เล่นยังไง เอาไว้ FC มา FC มา เคยเล่นไหมแบบเนี้ย ฮะ เคยเล่นบอ เคยเล่นบอ บอ บอ เคยเล่นบอ เคยเล่นไหมเนี่ย เขาอะ FC เคยเล่นไหม ไหนดูคนนี้สักหน่อย คุยอะไรอะ คุยอะไร 2 คูณ 2 ดูคนอื่นดีกว่า เฮ้ย คนนี้ ฆาตกรเหรอ เฮ้ย ฆาตกรจริงด้วย เอ้ย ฆาตกรเป็นตัวนี้ อุ้ย น่าหลอนจริงๆ FC ก็ยังอยู่นี่หว่า อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เคย ง่ายๆ เล่นไง เล่นไงเองอะ ถ่ายยัง เออ ก็ถ่ายอยู่นี่นะ ก็ถ่ายอยู่เนี่ย ถ่ายอยู่ อะไรเนี่ย ถ่ายอยู่เนี่ย เนี่ย ถ่ายอยู่เนี่ย โอ้ แบบนั้นก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวถ่าย โอ้ย ฟังยังไงเนาะ <laughs> ถ้าเป็นฆาตกรไล่จับเราเนี่ยไม่ได้หรอก เรานี่มันเก่ง เก่ง 100% วิ่งจูโคตรเก่งอะ บอกให้ ผู้รอดชีวิตสามคน ใช้ได้นี่หว่า รออีก 40 วิ โอ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน เล่นอะไรเนี่ย มุกไม่กลัวแล้ว <sighs> เล่นมุกอะไร มุกเก่าๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ อุ้ย อุ้ย เจสัน ว่าแล้ว เขาชื่อเจสันนั่นลืม บล็อกซี่โคล่า คือเพิ่มความเร็วเหรอ เจสันอยู่ไหนวะ เราต้องทำเควสใช่ปะ เราอย่าวิ่งเยอะ อย่าวิ่งเยอะ ตรงนี้อะไรอะ ห้ามไป เจสันอยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้ กระโดดไม่ได้ด้วย ที่ทำงานอยู่ไหนวะ ไป เฮ้ย เฮ้ย มา เฮ้ย เจสันมา เฮ้ย เจสัน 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 หมดพลังหมด สวย เราถามก่อน ทำไมเราเลือดลดอ่ะ เฮ้ย พี่แตงก็เป็นนะ คนดังเนี่ย คนดังก็เป็นนะ เฮ้ย ทำไมเราเลือดลดอ่ะตอนนี้ ที่พันแผลเหรอ อ๋อ โอเค โอ้ เสียงดัง <laughs> มีคนเสียชีวิตแล้วเหรอ แปลว่ามันไม่เบานี่นา อยู่ไหนวะ อยู่ไหนนี่ ไม่เห็นมี รู้สึกเสียวสันหลังยังไงก็ไม่รู้อะ ดูดิ ฆ่าสองคนแล้วนะ เฮ้ย เสียว แล้วทำงานอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้ทำเสร็จแล้ว เฮ้ย ยังไม่ได้ทำเลยสักอัน อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนวะ ทำเสร็จแล้วสองอัน อีกสัก นั่นไม่ใช่เจสันใช่ไหม เมื่อกี้ เสีย ชัดเจน มีก่อนแล้ว โอ้ อ๋อ สวัสดี มันมา มันมา เอ้ว อิว อย่าเพิ่งมานะ เฮ้ย ทำไมอันนี้มันยากจังวะ อันนี้ต้องไปก่อน นี่ไง เสร็จแล้ว เหลือสองอันสุดท้าย อุ้ย รู้สึกง่ายอยู่นะ เฮ้ย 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 อันเดียว อันเดียว Yes เสร็จ เย้ รอดชีวิต ฮ่า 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 ข้ามันนี่มันเก่งจริงๆ สบายครับนั้นๆ ชนะแล้วงานเนี่ย โอ้ เจสัน เจสันอะไรเนี่ย กาก เฮ้อ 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 อย่าลืมกดติดตามให้ถึง 1,000 ด้วย